ไลฟ์อยู่เหรอ เอาใหม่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 
เนี่ยแหละสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมาอยู่ที่โรงเรียนแม่พระปฏิมา ใส่ชุดนักเรียนด้วย นี่โรงเรียนของขวัญจะพาดู นี่โรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน
ทำอะไรไว้ก่อน
คะ
หมุนรอบไปยัง
เนี่ยหมุนรอบแล้ว นี่คุณครูคุณครูค่ะ สอนขวัญมาตั้งแต่เด็กๆเลย ตอนเด็กๆหนูน่ารักปะคะ ครูตอนเด็กๆหนูน่ารัก
น่ารักจ้าน่ารัก
อันนี้หลอกแล้ว ได้ตาดำหัวหยิกเชียวคะ
ถ่ายยังวะเนี่ยขวัญ ถ่ายยัง
อยากอันนี้อันนี้คือไลฟ์ครู ไลฟ์คือในเฟซบุ๊ก
อ๋ออ๋อ
แล้วมาครูบอกมือครูบอกมือก่อน บอกมือแล้วบอกมือนี่เมื่อก่อนเราก็ตัวเล็กแบบนี้เหมือนกันหมดเลยเนาะ นั่งลงก่อนแล้วฟังครูฟังครูแล้วฟังครู
นี่ เสร็จแน่ปกครองประกาศแล้วนั่งลง
กล้องหน้า ยังไม่เปิดไว้เลย
โอ้
ไลฟ์อยู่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 
ยาวดูค่ะ
โอ้ย
ไล่ไปนั่งอยู่ล่ะ เธอ แล้วเราควรตามไปไหม หรือว่าเราอยู่ตรงนี้หรือเราควรตามไปไหม อยู่อย่างนี้ดีแล้วใช่ไหม
นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นครูครูครูสายโหดที่ถือถือลำโพงอยู่ เป็นครูสายโหดสายโหดที่อยู่ข้างหน้านี่สายโหดหมดเลยค่ะ เพราะว่าซึ่งเป็นคุณครูที่ขวัญโดนไม้เรียวมาแล้วทั้งนั้นเลย นี่แหละ ยิ้มแบบนี้นะคะเดี๋ยวตีเจ็บนะคะ จะบอกให้ค่ะ
ทำงาน
สั่งครับสั่งครับสั่งครับขอมองหน้าหน่อยครับ ทุกอย่าง แฟนคลับอายไหมล่ะ บรรดาแฟนคลับอายไหมครับเสียงกรี๊ดไหมครับ
โทรหาย
โอ้ยฉันอยากเป็นแก๊งนั้นน่ะฉันอยากเป็นแก๊งนั้น อยากเป็นแก๊งนั้นน่ะ อยากดูแต่ว่า อะไรอย่างเงี้ย
แต่ดูแต่ว่า
โบกมือทีนึงนี่ส่วนเขากรี๊ด ส่วนเขากรี๊ดจะโบกมือทีนึงโบกมือทีนึง
ก็อยากดูแต่ก็แบบเออแบบไว้เชิงหน่อยก็แบบ
ไหนแก๊งไหนอะแก๊งไหนอะ
แก๊งหลังแก๊งหลัง ไม่เชิญไม่เชิญเอายังจ้า
เอาเปลี่ยนชุดหน่อยก็ได้
เอายัง เอายัง ถ่ายภาพนิ่งไปก่อนน้อง
เรื่อยๆนะ
ถ่ายภาพนิ่งนะคะ
นี่ให้ดูค่ะ น้องๆข้างหลังน่ารักกันไหมนั่งกันเรียบร้อยเลย ที่เรียบร้อยอย่างนี้เพราะว่ามีคุณครูท่านหนึ่งค่ะชื่อคุณครูประภัย เขาจะเป็นคนที่คุมเด็กเด็กตั้งแต่รุ่นขวัญมาแล้วค่ะแล้วก็เอาอยู่ทุกคนทุกนางด้วย
บ้านตูนเดบบี้ ขอเป็นกำปั้นแล้วกัน โจอี้
นี่มารายการที่รายการรถโรงเรียนนะคะ จี เอ็ม เอ็ม Grammy เอ้ยของเราน้องของเราช่องอะไรนะคะ
จี เอ็ม ยี่สิบห้า
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะคะ
นี่ไลฟ์นี่ไลฟ์ไลฟ์เฟซบุ๊กเหรอ
ใช่ ไลฟ์ไลฟ์ไฮไฟว์ไปไลฟ์ ไฮไฟว์ดูเก่าปะ นี่อยู่กับน้อง
ริวจิตสัมผัส
เดี๋ยวกำลังคุยเรื่องโรงเรียนค่ะ
อาจารย์ด้วย
พอแล้วปะ ก็ทางนี้
เลโอยกมือ
ไปพร้อม ให้น้องจับมือไหม
อยากไหมล่ะ
น้องๆเดี๋ยวจับมือนะพี่นะห้าสี่สามสอง
สวยปะ
ไปไหม ไปพร้อม สามสอง
เมื่อกี้แบบดาว
ผมเขาเรียกว่า แต่มียอดมีเยอะนะผมไม่ติด แต่ไม่โหอ่ะ ว่าไง